ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านนะครับ เพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องๆ ทุกๆช่องทางนะครับผม ก็ผมวรวุฒิ ถาวรสาลี ขอรายงานตัว ครับ เดี๋ยวเราก็จะพามาชม ยูคา เค เจ็ด ในทุ่งนาเนาะ คือที่ต่ำ เป็นนา ขั้นบันได ฝนทิ้งช่วงนะครับผมฝนทิ้งช่วงเป็นดินทรายนะครับของผมเป็นดินทราย ฝนทิ้งช่วงก็เลย เดินลงมาทำคลิปสะดวกหน่อย นะครับ ตรงนี้อายุ ห้าเดือนครึ่งนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไป ผมปลูกหลายขยักนะผมทำคนเดียว ผมปลูกรดน้ำ เดือนพฤศจิกาธันวามกรา ใช้เวลาปลูกอยู่ สี่ช่วง สี่ช่วงเดือน ก็จะมาอัปเดตให้ดูเนาะ นี่ผมก็ไม่ได้แต่งกิ่งหรอก เดี๋ยวก็จะมาตัดกิ่งใหญ่ๆออก ตอนนี้กำลังปั่นนาอยู่ นะครับ ความสูงก็ห้าเมตร หกเมตรก็มี เป็น เค เจ็ด ข้างบนเป็น พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ ว่าการเปลี่ยนจากทุ่งนาเนี่ย มาเป็นยูคาเนาะ มันก็อยู่ที่ตัวของเกษตรกร คิดเอานะครับผมก็พูด ย้ำๆมาหลายๆคลิปนะครับผม ว่าถ้ามัน ทำนาแล้วมันไม่ไหว นะครับมันไม่รอด ก็หาทางออกให้กับตัวเองนะครับผม ผมก็เลือกที่จะปลูกยูคานี่แหละ นะครับ เพราะว่าพื้นที่ ของจังหวัดสระแก้วของผมเนี่ย มันอยู่ในโซนของ ติดต่อกับ ปราจีนบุรี ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับไม้ยูคา นะครับของบริษัทยักษ์ใหญ่ทุกท่านก็พอจะรู้อยู่เนาะ มันก็เลยมีการ ทำยูคาเป็นจำนวนมาก นะครับในจังหวัดที่อยู่รอบข้าง โรงงานเนี่ย ทำยูคาเป็นจำนวนมาก คราวนี้พันธุ์ยูคา ในเขตจังหวัดของผมหรือว่าจังหวัดปราจีนอย่างเงี้ย มันก็จะมีการแข่งขันกันสูง นะครับ มีหลายบริษัท แต่ที่หลักๆก็คือ มีอยู่ไม่กี่บริษัท ที่ จำหน่ายพันธุ์ คือต้องเอาคุณภาพมาแข่งกันนะครับผม คุณภาพมาแข่งกัน บริษัทไหน ขายก็ต้องเอาอย่างดีมาขาย อย่างของผมนี่ก็เลือกที่จะเป็นเกรด A นะครับ เป็นเกรด A ถ้าไม่ A ผมไม่ปลูกนะครับ สำคัญมากนะครับการเลือกพันธุ์เนี่ย การเลือกพันธุ์ การเลือก คุณภาพ การเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ ของเรา นะครับ มันก็ สำคัญพอสมควรน่ะ เกษตรกรต้องตระหนัก ให้มากๆนะครับ อย่างที่เคย เอฟ ซี ได้มาปรึกษาเนี่ย ในต่างจังหวัดเนาะ ในพื้นที่ที่หาพันธุ์ยาก นะ มันก็อาจจะได้พันธุ์ไม่ดีนัก มันอยู่ห่างไกลกันนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ เป็น เค เจ็ด นะครับผม ต้องเกรด A นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ต้องขอบอกอย่างนี้เลยล่ะ นะครับ เริ่มต้นดีเราก็ไปได้ดีนะครับ การทำอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรละอาชีพทุกอาชีพ ถ้าเริ่มต้นไม่ดีนี่มันเสียหาย มันได้รับผลกระทบทีหลัง นะครับแล้วเราก็จะแก้ไขไม่ได้ เราก็จะเกิดการขาดทุน นะครับขาดทุน ก็ต้องไป คิดหนักๆหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการเลือกสายพันธุ์ อย่าสักแต่ว่าปลูกนะครับ เอฟ ซี อย่าสักแต่ว่าปลูก ไอ้ปลูกมันปลูกยังไงก็ได้นะครับ เราต้อง เรียนรู้หน่อยนึงนะครับเรียนรู้หน่อยนึง เพราะการปลูกยูคามันไม่เหมือนกัน ทำพืชระยะสั้นเนาะ ยูคานี่ถ้าได้ปลูกแล้วมัน หนึ่งทั้งลงทุน นะครับ สองก็คือแก้ไขลำบาก จะมาถอนทิ้งจะมา เปลี่ยนใหม่นี่โอ้ ลำบากมากนะครับยิ่งถ้าเกษตรกรอย่างเราเราท่านท่านนี่ นะครับ ทุนน้อยๆนี่ก็ พลาดแล้วคือพลาดเลย นะครับ ลำต้นก็อยู่ที่นิ้วครึ่ง นะครับ ห้าเดือนครึ่งข้างบนจะเป็นหกเดือน ครับ ก็ฝากไว้นะครับการเลือกสายพันธุ์เกษตรกร ก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับผมปรึกษากันได้ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับเกษตรกร ที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนจากพืชตัวอื่น มาเป็นยูคาลิปตัสนะครับ เป็นยูคาลิปตัส เป็นกำลังใจให้ ท่านคิดไม่ผิดหรอกครับ นะครับ ท่านคิดไม่ผิด ว่าแต่ท่านจะมี รายได้มากหรือรายได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ การปลูก ในปริมาณ มากปริมาณน้อยของท่านเนาะ ปลูกมากก็ได้มากปลูกน้อยก็ได้น้อย เป็นเรื่องธรรมดานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับการเลือกสายพันธุ์เนาะ เน้นเรื่องสายพันธุ์ เริ่มต้นดีก็ไปได้ดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เนี่ยอย่างของผมเนี่ย ผมถือว่าไม่พลาดแล้ว เดินมาไม่พลาดแล้วนะครับ การเลือกสายพันธุ์ การเลือกที่จะเปลี่ยน การประกอบอาชีพอันไหนที่มันรอดเราก็ต้องทำนะครับผม เกษตรกรถ้าเก็บตัวเยอะๆ เราถึงจะรู้นะครับ อย่างผมเนี่ยมันเจ็บมา ยี่สิบ ปีนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตร สุดท้ายแล้วผมมาคิดหักลบกบหนี้ดูแล้ว ยังไงก็สู้ยูคาไม่ได้ นะครับ ปลูกยูคาเมื่อไหร่เขาเรียกเสียเมื่อนั้นแหละครับผม ปลูกน้อยก็เสียน้อย ปลูกเยอะก็เสียใหญ่ นะครับ ทำนาพันไร่เขาก็เรียกชาวนาเหมือนเก่า อย่าโกรธกันนะครับผมเอาความจริงมาพูด เอฟ ซี ทุกท่าน ผมเป็นคนพูดแบบ เปิดเผยอ่ะ พูดแบบเปิดเผยจริงใจ นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ